ค่ะข้อต่อมานะคะ ส่วนอัดกับส่วนอัดที่ติดกันของคลื่นเสียงในอากาศวัดได้ 0.5 เมตร และแหล่งกำเนิดเสียงมีความถี่ 680 เฮิรตซ์ อยากทราบว่าอุณหภูมิของอากาศบริเวณนั้นเป็นเท่าใด เราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้าง ส่วนอัดกับส่วนอัด ก็คือสันคลื่นถึงสันคลื่น หรือก็คือคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบจะเป็นแลมดานะคะ ก็คือ 0.5 เมตร ทีนี้ความถี่ 680 เฮิรตซ์จะแทนด้วย f ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูว่าโจทย์เนี่ยต้องการอะไรจากเราก็คือโจทย์ถามหาอุณหภูมิ ก็คือถามหา T นั่นเอง ทีนี้นะคะเราก็จะมาหาจากสูตร v เท่ากับ f lambda เพื่อที่จะหา v ไปแทนในสูตร v เท่ากับ 331 บวก 0.6 t เพื่อหา t นั่นเองค่ะ ทีนี้ f เท่ากับ 680 แลมดาคือ 0.5 คิดออกมาจะได้เท่ากับ 340 เมตรต่อวินาที ทีนี้เราจะเอา v ที่ได้ไปแทนในอีกสูตรหนึ่งเพื่อหา t ค่ะ v เท่ากับ 340 บวก 331 บวก 0.6 t ทีนี้ทำการย้ายข้างก็จะกลายเป็น 340 ลบกับ 331 เท่ากับ 0.6 t อันนี้ลบกันจะได้ 9 จากนั้นย้าย 6 ไปหารนะคะ 0.6 t ก็จะได้เท่ากับ t จะเท่ากับ 15 นั่นเองค่ะ ก็ตอบข้อ 2 ค่ะ